นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ห้า สถิติรอฮาแลนด์ทำลาย เปิด ห้า สถิติพรีเมียร์ลีกของสตาร์อย่างอลันเชียเลอร์ เซอร์คิโอ อาเกโร และโมเมดซาลาห์ที่กำลังรอวันที่เออร์ลิงฮาแลนด์หัวหอกแมนซิตี้ทำลายหลังเปิดตัวซีซั่นใหม่ได้อย่างเร้าใจ เออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำประตูที่ สิบ ในการลงเล่นพรีเมียร์ลีกแค่ หก นัด หลังยิงได้อีกหนึ่งเม็ดในเกมที่เรือใบสีฟ้าออกไปเสมอแอสตันวิลล่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์ทำลายสถิติ สิบ ประตูในพรีเมียร์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดีได้เร็วที่สุดในรอบ สามสิบ ปี เท่ากับมิควินยิงให้โคเวนทรีซิตี้เมื่อเดือนธันวาปี หนึ่งเก้าเก้าสอง อย่างไรก็ตามยังมีอีกสถิติหลายอย่างในพรีเมียร์ลีกที่ฮาแลนด์มีโอกาสทำลาย ยกตัวอย่าง ห้า สิ่งนี้ หนึ่ง ยิงมากที่สุดต่อซีซั่นแต่ใช้ระบบการเล่น สามสิบแปด นัดต่อฤดูกาล นักเตะที่ครองสถิตินี้อยู่คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกคนเก่งของลิเวอร์พูลที่เป็นดาวซัลโวเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด หลังทำประตูถึง สามสิบสอง ประตู สอง ค่าเฉลี่ยทำประตูต่อนาทีที่ดีที่สุด เซอร์กิโอ อาเกโรกองหน้าทีมแมนซิตี้ครองสถิติด้านนี้หลังมีค่าเฉลี่ยทำประตูได้ต่อทุกๆ หนึ่งร้อยแปด นาที ขณะที่จนถึงตอนนี้ฮาแลนด์มีค่าเฉลี่ยทำประตูหนึ่งลูกต่อทุกๆแค่ สี่สิบสาม นาทีเท่านั้น สาม แฮตทริกมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก นักเตะที่ครองสถิติทำแฮตทริกมากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกคืออาเกโรอีกแล้วทำได้ทั้งหมด สิบสอง ครั้ง แต่หากนับแค่ฤดูกาลเดียว เป็นอลันเชียเลอร์ อดีตดาวยิงแบล็กเบิร์นโลเวอร์ที่ทำได้ ห้า ครั้งในซีซั่น หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าหก ส่วนเออร์ลิงฮาแลนด์ลงเล่นไปแค่ หก นัดทำได้แล้วถึง สอง แฮตทริก สี่ นักเตะที่ยิงประตูมากกว่าจำนวนเกมจนถึงเวลานี้ยังไม่มีใครที่ยิงในพรีเมียร์ลีกต่อซีซั่นได้ถึง สามสิบแปด ประตูเท่ากับจำนวนการลงเล่นเลย ขณะที่เออร์ลิงฮาแลนด์ลงเล่นไปแค่ หก นัดก็ยิงไปแล้วถึง สิบ ประตูทำให้มีโอกาสสูงที่จะกลายเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงประตูได้เกิน สามสิบแปด ลูกในฤดูกาลเดียว ห้า ดาวซัลโวตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกสถิตินี้อาจต้องใช้เวลาหลายปีถึงจะทำได้หลังคนที่เป็นดาวซัลโวตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกจนถึงเวลานี้คืออลันเชียเลอร์ที่ยิงรวม สองร้อยหกสิบ ประตูและฮาแลนด์ก็เหลืออีก สองร้อยห้าสิบเอ็ด ลูกที่จะทำลายสถิตินี้ เราก็มารอดูกันว่าเออร์ลิงฮาแลนด์จะทำลายสถิติทั้งหมดที่กล่าวมาได้หรือไม่รอติดตามและเป็นกำลังใจให้นักเตะเรือใบสีฟ้าของเราคนนี้ด้วยนะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน